tuatob วันนี้มีหลายๆคนถามมาแล้วผมก็อยากรู้ด้วยตัวต้องตอบชีวิตมาจนถึงแซยิดทุกวันนี้เคยมีงานประจำไหม หรือว่าทำแต่ละครอย่างเดียวเลยไม่ทำงานประจำเหมือนคนอื่นเขา
เคยสิ เรียนจบก็ทำงานประจำที่คณะละครมะขามป้อมไง ละครมะขามป้อมเนี่ยถึงจะเป็นคณะละครเล็กๆแต่เขามีเงินเดือน
เพราะว่าชีวิตของลุงตั้วมา60 ปีเนี่ยก็คือ
รับเงินเดือนมาจนถึงปี
อยู่
2553
ไม่สิหมายความว่าคืออยู่กับงานประจำที่เป็นงานที่ตัวเองรักด้วย
ใช่โชคดี
ทำยังไงดีอ่ะเด็กรุ่นใหม่เขาอยากโชคดีแบบคุณลุงอ่ะทำยังไงดีพ่อแม่จะไม่ให้ทำเข้าใจไหม พ่อแม่จะบอกว่าเธอต้องไปเป็นครูแล้วเธอจะไปเล่นละครก็ค่อยไปเล่น
ก็บอกว่าพ่อคะพ่อไปเป็นครูเองไหมคะ พ่อจะได้รู้ว่ามันสนุกยังไงนะคะ
ก็คือต้องทำใจตัวเองด้วย
ชีวิตหนูค่ะหนูจะทำในนี้ค่ะ
อ๋อเราเลือกได้เนาะ
พอดีโชคดีพ่อแม่ผมค่อนข้างเป็นคนดีอะครับ ฟังลูกอยู่ในโอวาท
อ๋อ โอเค
ผมโชคดีแหละพ่อแม่ใจกว้าง
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วคิดยังไงแสดงความคิดเห็นมาบอกกันด้วยนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทุกช่องทาง channel ของอนัตตาด้วยนะจ๊ะ